สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง EP ค่ะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของการตกแต่งรถยนต์คันนี้ค่ะ ชุดแต่ง Wide Body อีกแล้วค่ะ แต่ว่าคันนี้ค่ะมีความพิเศษอย่างไรบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะน้องแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบการตกแต่งรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือชุดแต่ง Wide Body เรียกได้ว่ายุคนี้นะคะ ลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะ กับการตกแต่งชุดแต่ง Wide Body ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าเหล็กรอบคันนะคะ หรือว่าชุดแต่ง Wide Body เท่ๆลุยๆล้อโตแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแพรวนำชุดแต่ง Wide Body เป็นอีกหนึ่งรสนิยมการตกแต่งอีกคันนึงมาฝากกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าส่วนตัวของแพรวนะคะ ชอบการตกแต่งแบบนี้มากๆเลยนะคะ มีทั้งความลุย outstanding ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะล้อโตแบบนี้ เน้นเรียบๆแต่มีความเท่และก็โดดเด่นเฉพาะตัวนะคะ แพรจะพาไปชมทีละจุดเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอเริ่มด้วยที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยสำหรับคันนี้ที่แพรนำมาฝากกันนะคะ เป็น Ford Ranger XLT ค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ ยอดนิยมของเราเลย มูลค่าของเขาไม่ถึงล้านค่ะ เพียง 92,000 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้แพรจะพามาชมรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่ายอดนิยม มีฟังก์ชันในการใช้งานครบครันเลยนะคะ มาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ที่เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.2 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับการตกแต่งอ c เซสซอรี่ยอดนิยมที่เราเกริ่นไปนะคะ วันนี้จะพามาฝากกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะ เรียกได้ว่าดูดีเรียบหรูนะคะ แต่แฝงไปด้วยความลุยกับชุดแต่งอ c เซสซอรี่ที่นำมาฝากกันนะคะ ขอเริ่มจากกันชนด้านหน้าก่อนเลย คันนี้นะคะ โดดเด่นที่กันชนด้านหน้านะคะ ที่ดุดุนะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ เป็นกันชนหน้าเหล็กขนาดใหญ่นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นของยี่ห้อ Option นั่นเองค่ะ ยี่ห้อ Option นะคะจะโดดเด่นในเรื่องของไฟตัดหมอก เป็นไฟตัดหมอก LED ที่ให้แสงสว่างจ้ามากๆเลยค่ะ มี 2 ดวงแบบนี้เลยนะคะ ตำแหน่งของไฟ LED 2 ดวงจะประกอบด้วยหลอดด้านในที่เป็น LED นะคะ 4 ตำแหน่งด้านในแบบนี้เลย ให้แสงที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแพรอินเสิร์ตรูปให้เลยค่ะ ชุดแต่งทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะมีเว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับการตกแต่งในรุ่นอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าดิบแต่มีความดุดันแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เขามีแคร้งกันกระแทกของเขามาด้วยนะ ตัวของกันชนหน้าอยู่แล้ว ตัวนี้ช่วย support ด้านล่างด้วยเพราะว่ารถของเราอะยกสูง 2 นิ้วแน่นอนว่าจะต้องมีเศษหินดินเล็กๆนะคะ กระเด็นเข้าช่วงล่างอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ช่วย support ได้ด้วย กระจังหน้ายังเป็นกระจังหน้า DNA ของ Wide Body นะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลย ตัวนี้มีไฟขนาดเล็กนะ 3 ตำแหน่งไว้ให้ด้วย จะเห็นได้ว่าคันนี้นะคะเป็นสีเทาดำอาจจะไม่ค่อยเห็นกันมากนะคะ ในการชุดแต่ง Wide Body เรียกได้ว่าเป็นคันแรกๆเลยที่แพนนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ อุปกรณ์ accessory ที่ตกแต่งเพิ่มเติมที่เป็น Wide Body ทำสีเนียนมากๆเลยนะคะ จากช่างผู้ชำนาญการเลยนะ จะเห็นได้ว่าสีของ body ของตัวรถ กับสีตัวนี้ที่แพรทำมาเป็น accessory ของ body ตัวที่เป็น Wide Body เนี่ยค่ะ เป็นสีที่เสมอกันเลยนะคะ ตัวนี้แพรหล่อวัสดุขึ้นมาใหม่ทำสีแล้วก็ประกอบเข้าไปนะคะ ไม่ได้เป็นตัวรถเดิมจากอย่างเดิมเลยนะ ตัวนี้ เก็บสีได้เนียนมากๆเลย อย่างนี้เลยนะคะ เรียบไปกับตัวรถเรียกได้ว่าเข้ากันแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวชุดแต่งที่เป็น Wide Body ตัวนี้มีกั้นกลางระหว่างไฟกับกันชนด้านหน้าด้วยนะคะทำให้งานเก็บงานเนียนแล้วก็ smooth แบบนี้เลยนะคะทำให้กันชนหน้าเหล็กกับตัวของไฟไม่กระแทกเวลาขับขี่นะคะ ตัวนี้ช่วย save ความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของเราจะได้อยู่นานกว่าเดิมด้วยนะ ตัวนี้เก็บงานให้เนียนเลย ด้านหน้าไฟเปลี่ยนโฉมไฟให้ใหม่ด้วยนะคะ เพื่อให้ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม เป็นไฟมัสแตงยอดนิยมเต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูช่วงล่างกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับช่วงล่างของคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ยกถึง 2 นิ้วค่ะ อย่างที่แพรแจ้งไปนะคะ การยกรถ 2 นิ้ว ไม่ได้มีผลกระทบต่อช่วงล่างของเราเลยนะคะ XLT เอาอยู่แน่นอนมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ นั่นก็คือระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถยนต์นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำหรือว่า ROM ยังใช้ได้ปกติด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหากับการใช้งานเลย เพียงแค่ยก 2 นิ้ว เพื่อการใช้งานที่ตอบโจทย์กับผู้ขับขี่คันนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่ายึดเป็นชุดโช้คเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเดิมเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กยางใหม่เพื่อให้ body กับตัวรถล้อไปด้วยกันนะคะ นั่นก็คือติดตั้งเป็นยาง mud terrain ค่ะ ยางที่มีศักยภาพในการลุยออฟโรดได้เต็มที่เลยค่ะ เป็นซีรีส์ยางอยู่ที่ 33 นะคะ คูณ 12.5 แม็กจะเป็นขอบ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ออฟเซ็ตลึกไปถึง 44 แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ดูเติมเต็มได้ดีมากๆ แล้วก็ดูโดดเด่นล้อไปกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ คันนี้ไม่พลาดนะคะออฟโรดนะคะน้องแพรติดตั้งนะคะบันไดข้างที่เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hummer นะคะเพื่อให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมเลยค่ะติดตั้งยึดติดกับชัสซีของตัวรถแบบนี้เลยนะคะจริงๆรุ่นของบันไดข้างนะคะมีไฟด้วยนะคะเชื่อมต่อไฟได้เลยของตัวบันไดข้างด้านล่างนะเวลาพี่ๆเปิดขึ้นประตูรถนะคะก็จะเห็นได้ว่าระยะของการก้าวขึ้นบันไดอยู่ระยะไหนก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ป้องกันการเหยียบตะปูเศษหินเศษแก้วด้วยนะคะตัวนี้ช่วยรักษาความปลอดภัยได้ด้วยนะมาเลย ด้านหลังเรียกได้ว่าเรียบแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะน้อยแต่มากแต่ว่าเพิ่มความดุดันตัวนี้ไม่ได้ติดตั้ง roll bar เลยเรียกได้ว่าใช้งานในการขับขี่ลุยออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะคะ แพรวเปลี่ยนโฉมไฟท้ายให้ใหม่ด้วยนะคะเป็นโฉมไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายรูปตัว C นั่นเองค่ะเพื่อให้ล้อไปกับตัวรถนะคะ แพรพามาดูข้อสังเกตด้านข้างนะคะด้านข้างเช่นเดิมที่แพรเคยแจ้งไปนะว่าชุดแต่ง wide body ของเรานะคะด้านหลังไม่ได้เป็นการถอดเป็นการประกบชิ้นงานเข้าไปสีก็เนียนไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะเนียนๆไปเลย body จะดูกว้างกว่าตัวรถแบบนี้นะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ อย่างนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าเก็บงานดีมากๆเลยนะคะตอนนี้น้องแพรช่วยดูแลความเรียบร้อยให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะก่อนส่งมอบรถยนต์ค่ะก็จะมีไป test drive ก่อนนะคะว่าช่วงล่างที่ติดตั้งมาเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็ชุดสีต่างๆก็ขัดเคลือบสีไว้ให้เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังต่อเลยด้านหลังจะเห็นได้ว่าแพรพูดหลายคลิปแล้วนะคะว่าแพรเก็บงานเนียนดีจริงๆเพราะว่ากาบฝาท้ายที่แพรติดตั้งให้นะคะติดตั้งเป็นระนาบเดียวกับไฟท้ายเลยนะคะทำให้งานดูเสมอไปเพราะว่ากาบฝาท้ายของเราค่ะไม่ได้เป็นกาบฝาท้ายแบบเต็มฝากระบะนะคะเพราะตอนนี้จะต้องติดตั้งกับการใช้งานให้มัน balance กันด้วยนะคะกาบฝาท้ายถูกออกแบบมาตามไซส์ที่เป็นมาตรฐานเนาะไซส์มาตรฐานเนี่ยจะติดตั้งได้ประมาณส่วนหนึ่งประมาณ 80% ของฝากระบะท้ายทำให้เวลาเราติดตั้งจากช่างนะคะแพรก็จะ เขาเรียกว่าอะไรจะเน้นย้ำกับทางช่างนะว่าให้ติดเสมอกับไฟเพื่อให้เก็บงานให้กับลูกค้าเนียนไฟด้านบนขอบไฟด้านบนกับฝากระบะท้ายแล้วก็ขอบไฟด้านล่างของฝากระบะท้ายจะเป็นระนาบเดียวกันเลยดูเรียบร้อยมากๆเลยนะคะตัวนี้น้องแพรไม่พลาดเลยนะคะกับฝาท้ายขนาดใหญ่ก็ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแพรพามาดู ด้านท้ายก็เป็นฝากระบะช่วยผ่อนแรงหรือว่า Easy Lift นะคะ กระบะ liner ก็มีไว้ให้ในอุปกรณ์พื้นฐานที่แถมให้กับพี่ๆทุกๆท่านแล้วนะคะความลึกของกระบะเนี่ยอยู่ที่511มิลลิเมตรบรรทุกของได้ 1.3 ตันนะคะ ตัวนี้ยังเป็นกันชนท้ายเดิมของ XLT นะคะเรียกได้ว่าเรียบๆแบบนี้เลยนะคะมีเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยนะที่เป็นเซ็นเซอร์ของตัวรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะน้องแพรติดตั้งกล้องมองหลังไว้ให้ด้วยนะคะ ของตัวรถซ่อนไว้ใต้โลโก้นะคะ ต้องสารภาพก่อนเลยว่าคันนี้นะคะเขาไม่ได้มีกล้องมองหลังมานะน้องแพรติดตั้งไว้ให้แต่ว่าเป็นการติดตั้งแบบชิ้นงานเนียนๆเลย ซ่อนไว้กับด้านหลังของโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อสายไฟนะคะ เพื่อมอนิเตอร์ไปกับจอของเราภายในรถยนต์ด้วยนะคะ เวลาถอยด้านหลังมีกะระยะให้อยู่แล้วนะ แต่เราก็จะเห็นตัวกล้องมองหลังของเราด้วยจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ แล้วก็การถอยจอดด้านหลังด้วยนะคะ ตอนนี้มีมาให้ครบคันเลยค่ะ อย่างที่เราแจ้งไปเลยค่ะ ครบถ้วนในการ checklist ของชุดแต่ง Wide-Body นะคะ แล้วก็เก็บงานเนียนนะคะในเรื่องของสี แล้วก็เก็บงานเนียนในเรื่องของอุปกรณ์ accessory ที่ตกแต่งเพิ่มเติมไปให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ cover ประกันชุดแต่งไว้ให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลในการขับขี่ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลในการชุดแต่งด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรา cover แล้วก็ดูแลพี่ๆทุกๆท่านตลอดการรับรถเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหาตัวเลือกในการตกแต่งรถยนต์นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่แพลวชอบนะส่วนตัวเลยอ่ะชอบเพราะว่าแต่งน้อยๆ ไม่เยอะมากเพราะว่าเน้นการใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลุยออฟโรดตอบโจทย์กับสายแคมป์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วิ่ง on-road ก็ได้ออฟโรดก็ได้นะคะ แบบนี้เรียกได้ว่า cover กันเลยทีเดียวค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รถแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแพรได้เลยนะคะ ที่ช่องทาง YouTube Channel นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage Ford Premium เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับ Line Official Account นะคะ ไม่พลาดการติดตามแล้วก็คลิปต่างๆของแพรได้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามของช่องนะคะ จะมีคลิปดีๆ รีวิวทั้งเป็น YouTube เป็นคลิปยาวนะคะ แล้วก็เป็นคลิปเป็น short นะคะ ที่เป็น insert รถ พี่ๆสามารถเลือกดูตามความต้องการได้เลยค่ะสำหรับท่านไหนกำลังตัดสินใจออกรถยนต์ Ford อยู่นะคะ ติดต่อน้องแพร Ford Premium ก็จะได้ข้อเสนอแบบพรีเมียมแล้วก็ accessory พรีเมียมแบบนี้นะคะ เรามาร่วมออกแบบรถยนต์ร่วมกันเท่ๆแบบนี้นะคะสำหรับ EP ถัดไปก็ฝากติดตามรับชมด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ